ก็จะแข่งแล้ว กองเชียร์กองเชียร์หน้าตาดีมาก Oh my god หน้าตาดีที่สุดเลยหน้าตาดีหน้าตาดี เมื่อกี้แค่ซ้อมแบบเพื่อนก็ชูธงแบบรัวๆแข่งจริงไม่รู้จะเป็นยังไงแบบไม่ว่าละ
ลบลบ โอเค เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับเกมบาสเกตบอลชาย เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นโยนบอลขึ้นมาสีแดงสกัดบอลได้ก่อนนะครับเป็นสีแดงจะได้ขึ้นนำก่อนครับผม ขึ้นบอลมาทางขวาแล้วส่งมาตรงกลางเซนเตอร์ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่สีเหลืองเก็บ rebound ได้ครับเอาแต่หลุดมือหลุดมือแล้วยังไงต่อ ก็ยังเก็บได้อยู่ครับระวังแตก สีเหลืองไทยขึ้นมาแล้ว โดนกันได้นิดหน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้ากับ สามศูนย์สามและนิววันนี้นะครับ พวกเราก็อยู่ในวันที่ สอง ของการแข่งขันกีฬาสีนะครับการแข่งวันที่ สอง วันนี้แดดออกอีกแล้วครับเมื่อกี้แดดไม่ออกเลยพอถ่ายปุ๊บแดดออกแสงดีโอ๊ย
ใช่แล้วค่ะ ในวันนี้นะคะ พวกเราก็มีแบบว่าชิงแบบว่าหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ประกอบด้วย
กินวิบากนะครับ แล้วก็ชักกระเยอะครับ วิ่งกระสอบก็มีเหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้พวกเราก็จะมาทำการ
ไม่ว่าจะเป็นบาสหญิงมอต้นหรือว่าวอลเลย์บอลเอ่อมอต้นนะคะแบบโอ้โหปังมากได้ชิงทั้งสอง
จ่ายอะ แต่เราก็มีสแตนตอนบ่ายอีกด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีหยุดหยุดอยู่ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เราก็มีสอบนะครับพรุ่งนี้แต่เราก็ยังจะมา
และรวมถึงลีดด้วยนะ
ถ่ายคลิป เออใช่ไหมเราก็มาดูกีฬาสีอ่ะตัดไปที่จองกีฬา
พาชมบรรยากาศกันเลย
ไปหาเพื่อนดีไปหาเพื่อนดี
สีเอ้ย ยังไม่ตัดเหรอ
สัมภาษณ์คน
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ตื่นเต้นกันหรือเปล่าคะทุกคน
เฮ้ยขอโทษ
วอล์กเนี่ยอยู่บนหอครับ
เข็ม
สัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์
ใครจะแข่งวะเนี่ยเอานี่สัมภาษณ์คนเนี้ย
สัมภาษณ์
เอ
ฝากโทรศัพท์หน่อย เล่นฝากโทรศัพท์หน่อย
โค้ช
ไปไหนอีก
แล้วก็หายอีก แล้วก็หายอีก
แล้วหาย แล้วไปไหน ไม่ไปไหนก็อยู่นี่ เจอที่นี่
น้องคะอย่าเพิ่งเดินเข้ามาได้ไหมคะ
ยังยังน้อย
เอ็มมาปางอยู่ไหนมาปางมาเอ้า
มึงน้ำซุปน้ำไฟเขียวอร่อยมากประทับใจแบบ
พี่เมนดำเนินรายการต่อ
ฮะ หลับ ก็หลับไง
ไม่กูไม่บอกว่าอยู่แถวสนามบอล
สวัสดี กูขี้เกียจแล้วอะตาลกูเจ็บคอมาก
ไม่
ปิดรายการ
อ่ะปิดแค่นี้ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนกินวิบากตอนบ่ายโมงนะครับแดดแรงครับปึ๊บ
ไม่เราดู คนโบกมือทักทายก็
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้แม่ง
ใครที่เขาโบก
ฮะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ณสนามวอลเลย์ใน เอ่อคู่เปิดสนามรอบชิง
พี่ตั้มไหนบอกว่าจะกลับวะ
ชนะเลิศ ของวอลเลย์บอลมอต้นนะคะชาวมอต้นชาย ตอนนี้ก็คือนักกีฬาพร้อมอะไรพร้อมแบบโอ้โห มาถึงพร้อมเชียร์หรือเปล่าหรือพร้อมแข่ง เออพร้อมกินโอ้โหอะไรนี้
ไปไหน
อ่า ไอ้โปยังไม่ลงมาเลย รวมแล้ว
ใครลงบ้างใครลง
โอ้โห
ไม่โทรเรียกมันมาวะ
บรรยากาศก็ น่าสนุกสนานนะคะวันนี้
เดินมาหัวแตกโดนใครตีโดนไอ้โฟม
กองเชียร์พร้อมอะไรพร้อม
เฮ้ยเราไปสัมภาษณ์พี่บีกองเชียร์พร้อมไหม
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
พร้อมไหมคะสำหรับการแข่งขันครั้งนี้สุดๆค่ะ
สำหรับวันนี้
ใช่ไหมคะแต่งหน้ามาอย่างดีค่ะ
ก็นิดนึงอะค่ะก็ไม่ได้แต่งอะไรก็เบาๆความจริงคืออันนี้ก็น่า
อ๋อ
ว้าว
ธรรมชาติ
คือแบบว่าตื่นขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย
เออหน้าสดล้างน้ำเปล่าทุกวันค่ะนั่งสมาธิอะไรแบบ
ไปค่ะ ไปหานักกีฬาของเราต่อ
ว่าสีม่วง
นักกีฬา คนไหนนักกีฬานี่ คนไหนนักกีฬาคะ
ไม่รู้ค่ะนักกีฬาก็ไม่รู้ตอนนี้
เออ รู้แค่ว่าเป็นกองเชียร์ไปแล้ว โอ้นี่ไงนักกีฬา
กินแรงไม่ได้เฮียจะเป็นลม
วอร์มอ่ะวอร์มวอร์มวอร์ม อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเดินถือธงรอบสนามกันดีกว่า สัมภาษณ์พี่ตั้ม
อ่า บรรยากาศสำหรับอ่านี่ค่ะโค้ชของเราไปค่ะไปต่อ
ใครสัมภาษณ์พี่ตั้ม
ฮัทชัดฮัทชัด วัดชัดชา นี่โอ้โหกองเชียร์หนาแน่น เป็นการชิงกันระหว่างสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะคะ นักกีฬา นักกีฬาคึกคักกันมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือครู
เจ้าแม่นาคี
ครูครูต้น
เจ้าแม่นาคีมา
ใช่
นักการสาครนะครับหาครูพีระมาครูพีระมาที่ กองอำนวยการด้วยนะครับ อ่านัก นักการสาคร
อ้าย ทีมตรงข้าม
สวัสดีครับ
ต้องแบบฝ่ายสัมภาษณ์ทีมตรงข้ามนิดนึงค่ะ
สัมภาษณ์ดีค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า
แข่งกับสีแดงนี้เป็นไงบ้างคะ
จับจับ
แม่งทั้งสองฝั่งแม่งคนเจ็บเยอะทั้งคู่เลยครับ
ว้ายเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะคะขอบคุณค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะ
ที่อะไร เขาคุยแผนกันอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
อ่ากองเชียร์หนาแน่นเหลือเกิน
ก็ตายไม่ถึง
ซอกก่อนไหม
ตากูตื่นแล้วแต่ร่างกาย
พักก่อนไหมคะพี่โตโต
ยังไงฮะ
กดเลยไหมพอเลยไหม
ถ้าเสมอจะเป็นโทษนะ แต่ตอนนี้อ่ะสีม่วงสวนกลับครับ สีม่วงกระชากหลบ
ไม่รวมพลังเหรอ
ลูก โอ้
ซินดี้ ขอพาร์ทหน่อย
ว้าว งานดูนะโอ้โห
อัปเดตยอดเงินนะครับตอนนี้สีม่วงอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ สีเหลืองมีอาชีพเข้ามาไหมครับ อ่ะโอ้โห ประตูสามหนึ่งของสีม่วงนะครับ
ไอ้เข็ม
สามต่อหนึ่งครับสีม่วงหลังจาก
หล่อมาก
ปรับราคาจากหนึ่งร้อยเป็นสองร้อย
ตอนนี้ยอดเงินสุทธิที่สตาฟต้องจ่ายนะครับสามร้อยบาทนะครับสีม่วง
โอ้โห
สีเหลืองว่าไงครับสีเหลือง สีเหลืองอาชีพน้องด้วยครับ
เดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้นี่ถ้าถ้าจะคัดนักเตะยอดเยี่ยมนี่ผมผม ผมว่าน่าจะให้เจ้ากาก้านะ กาก้าอยากได้ไหมลูก โอเค การ
ไม่ปฏิเสธเลยนะ
เล่นดีด้วย
อ่ะสีเหลืองเล่นเกมขึ้นมาครับ
กาก้าเล่นดีครับคนนี้น่าจับตามองซื้อมา ซื้อมาสองตัวนะสีม่วง
ชมไม่ได้เลยเปิดบอลทิ้งเลยนะ อ่ะสีเหลืองต้องเล่นไงครับสีเหลือง
ได้สองไง
ไม่ทราบว่าครับมาสี่คน
อ่ะบอลมาแล้ว
ยิง โอ้โห
โอ้ย
ไม่ไม่
ไม่หลุดกรอบ
เฉียดเสาไปนะ
เขาแข่งต่อ
ที่ อ่าเพชรเพชรสุดยอด สุดยอด สู้กันได้ส่วนสีสีเหลืองก็ เช่นเดียวกันนะครับทีมสตาฟก็ดูแล ดีครับก็ชัยชนะก็
เป็นของทุกคน
เป็นของทุกคนครับถ้วยถ้วยรางวัลก็อยู่ในโรงเรียนเราครับใครไปถ่ายรูปก็ได้ ครับกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับรู้กับนักกีฬาครับต่อไปเป็นการ
เออเดิน
แข่งขันฟุตบอลนะครับหญิงรวม
หญิง คือเล่นแบบรวมกันเป็นกองนะ
นะครับ
ระหว่างสีแดง
เลิศนะเราอ่ะเลิศนะ
แล้วก็สีเหลือง สีแดงเริ่มมาแล้วนะจากไม่เห็นมา
ใช่สีแดงเริ่มมาแล้วโอ้โหอยากเอา
แดงมารอนานด้วย สีแดงมารอนานนะครับเพราะว่า แข่งขันปีรายการนี้รายการเดียว
สีเหลืองกับสีแดง อ่าเหลืองแดงนะครับหญิงรวมนะครับ
จำ เปลี่ยนตัวอีกแล้ว
ตอนนี้กองเชียร์สีแดงนะครับ
เขาเปลี่ยนตัวหรือเปล่า เขาเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
เข้ามาแล้วเมื่อกี้เดิน
เขาขอเผื่อเราแล้วไง เขาขอเผื่อเรา <laughs> เขาเขากลัวเราเหนื่อยไง เขาไม่ได้ขอเว้ยเขาเปลี่ยนตัว บอกเขียมึงหัวร้อนไปก่อนไอ้
ครับ นักกีฬานะครับทั้งสองทีม
ด่าแบบไม่รู้เรื่อง
พี่ พี่อาร์ตพี่โซดามีเบรกนะครับมีขนม มีซาลาเปาทานได้เลยนะครับ อ่าร้องเพลง <laughs> อ่าพี่เพลงพี่เพลง
ขอเพลงนับเวลาหน่อย ตอนนี้ไส้เดือน อ๋อไม่ใช่นะนักขาแดนมารอแล้วนะครับมีแรงแล้วหลังจากที่พักผ่อน นะไปหลายชั่วโมงนะครับ ขอเพลงแน่นๆหน่อยครับเรียกแขกนะครับเป็นเพราะว่าคู่ต่อไปเป็น ฟุตบอลถือว่าเป็นคู่ที่น่าดูนะแล้วก็มีคู่เดียวนะครับ <laughs> เป็นคู่สุดท้ายด้วยของวันนี้นะครับ ดังนั้นต้องรวมพลังหน่อยนะครับเปิดเพลงให้ขาแดนเรียกแขกหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ เรามีแมวมองนะครับจาก ค่ายดังนะครับมาดูขาแดนเรานะครับว่า สตาฟ ทีมไหนที่นะครับ ขาแดน แดนกระจายนะครับ
ดูนะคะทุกคนนี่คือ
ประกาศอีกครั้งนะครับงดนักเรียนงดใช้ห้องเรียนนะครับ ตอนนี้เราใช้สนามอย่างเดียว ถ้าไม่ได้เล่นกีฬาก็ให้มาเชียร์เพื่อนเชียร์น้องได้นะครับ
ไปถ่ายตรงนั้น มันร้อน มันแดดกูตากแดดไม่ได้ เดี๋ยวกูถ่ายเองก็ได้ กูจะเป็นลม
อ่านะครับ มีการเป่านกหวีดเรียกนักกีฬานะครับไป หน้ากองอำนวยการให้นักกีฬามารวมกันหน้ากองอำนวยการนะครับ แสดงความเคารพ แขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมชมงาน อีกทั้งผู้ที่มาให้กำลังใจในการ
เปลี่ยนทรงครับ เปลี่ยนทรง
โอ้เนี่ย นี่คือกรรมการเกมบกมือนะคะ เราอยู่ทุกสนามจริง ๆ
หนึ่งสอง